ลำบากใจทุกครั้งเลยที่ต้องมารีวิวคอนซีลเลอร์เนี่ย เพราะพลอยเองก็เลือกสีไม่ค่อยจะถูก แล้วก็ไม่ค่อยมีสีที่หน้าพอใช้ได้ด้วย
คนเป็นสิวเป็นหลุมสิวผิวมันหาทำอีกแล้วก็คล้ำอีกต่างหาก
ผิว ฮัลโหล
ออกมาให้พลอยใช้หน่อยน้องคือคอนซีลเลอร์แบรนด์Deesay จ้าวันนี้พลอยได้มาเป็นเบอร์4สี honey เบอร์เข้มสุดของเขาแล้วแหละ
อันนี้เบอร์4
แล้วก็เบอร์2
สนุกละทีนี้ เริ่มต้นด้วย Deesay เบอร์4
เอาละจ้ะมาเริ่มกลบริ้วรอยประวัติศาสตร์บนใบหน้า คือหน้าแบบพลอยเนี่ยไม่รู้จะกลบยังไงให้หมด เบอร์4ถือว่าทำได้ดีเลยกลบรอยดำของพลอยได้จึ้งมากแต่รอยดำของพลอยก็เยอะหน่อยอะนะจ๊ะไม่รู้เมื่อไหร่จะกลบหมดสักที
มาก ต่อมาก็มาเจอน้องเบอร์2
เบอร์2สี natural คือสยองมาก รู้สึกว่าผิวมันขาวไปกว่าพลอยหลายเบอร์เลยจะเอามาใช้ตรงที่พลอยอยากให้หน้ามันดูสว่างขึ้น
พลอยก็
ทีนี้คือหน้าพลอยตลกมาก ถึงเวลาสนุกที่สุดของการใช้คอนซีลเลอร์คือการเกลี่ยเนื้อน้องคือบางเบาเกลี่ยง่ายมาก แต่ให้ความปกปิดยังจึ้งอยู่ ที่สำคัญคือน้องเป็นเนื้อ
และอยู่
matte เว้ย
เห็นแววสวย
แววสวยเริ่มมาแต่ไกลเลย เพราะความมันเป็นเนื้อ matte หลังจากที่พลอยเกลี่ยแล้วมันดูเนียนมากเว้ย แล้วก็ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะ เพราะทิ้งไว้นานมันจะแห้งเกินไปทำให้เกลี่ยยาก ของพลอยนี่กำลังพอดีเกลี่ยสนุกมากและได้เนื้อที่พลอยต้องการเลยทาคอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็เอาอยู่ไม่ต้องทารองพื้นหรือว่า
โอ้ แค่
cushion เพิ่มเลย พลอยลองใช้ทาไปที่ร่องหลุมสิวของพลอยก็คือเนื้อไม่ตกร่องหลุมสิวของพลอยไม่
สีนะ
drop นะจ๊ะหน้าพลอยสว่างยังไงก็สว่างทั้งวันคุมมันกันน้ำกันเหงื่อคือเลิศอะเอาเหอะ